Alone inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause I don't wanna know, I swear I should go, no, I don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go, 'cause you know I will stay around.
สวัสดีจ้าพบกันอีกแล้วกับช่อง Solunar Z หลังจากห่างหายไปนานมากๆเลย วันนี้เราจะมารีวิวอีกหนึ่งตัวที่เราชอบมากๆเลย นั่นก็คือแม่ Lauriel หลังจากที่โดน nerf ไปนานไม่เคย buff เลย patch หน้าก็คือจะ buff ขึ้นมาแล้วหรือเปล่า ได้ข่าวมาแว่วๆอ่ะ ถ้า buff มาได้ก็ดี <laughs> Lauriel นะสำหรับเราเราจะแนะนำก็คือพยายามเลือกไอเทมที่ช่วยในการลด cooldown เพื่อจะได้ใช้ skill รัวๆ blink รัวๆหรือว่ากด skill หนึ่งรัวๆเวลาเกิด ulti <laughs> เวลาเกิด ulti เพราะว่าเวลาใช้ ulti นะ อันดับแรกคืออย่าเพิ่งไปเก่งกับศัตรูมาก เก่งได้แต่กับ creep ช่วงต้นเกม พยายามจะเป็นตัวเปิดให้ทีม ค่อยๆเข้าไปเรื่อยๆ เข้าไปจังหวะ2จังหวะ3จังหวะ4ไป ให้เพื่อนบวกก่อนแล้วเราค่อยเข้าไป last shot เทคนิคการเล่นง่ายๆ สไตล์คนสาย last นั่นเอง Lauriel เหมาะกับคนชอบ last คือตานี้เจอนางยุ่ยอ่ะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าแรงเหลือเกิน แกมาเวทป่าฉันใช่ไหมฮะแกมาแกเจอ โอ้ยศัตรูเยอะอย่าห้าวอย่าห้าวใจเย็นใจเย็นยังไม่ได้เวล4จ้าใจเย็นๆก่อน ถ้าแกเจอเวล4แกตายแน่นางยุ่ย ขนาดจะเข้าเลนกลางก็กลัวนางยุ่ยมันหนักอยู่หลบแถวนี้ก่อนละกัน <laughs> คือต้นเกมคือ Lauriel ไม่ไหวจริงต้องใจเย็นๆมากๆฮะพยายามอยู่เลนกลางก่อนแล้วค่อย พอเวล4ค่อยเดินไปเลนอื่น เพื่อจะได้เก่งๆไงเนี่ย พยายามหลบอย่าเพิ่งบวกละกันไม่ไหวจริง แรงเหลือเกิน นางยุยอยู่นี่ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งห้าวอย่าเพิ่งห้าว ใจเย็นๆค่อยๆเล่น เดี๋ยว Lauriel skin นี้ก็คล้ายๆกับแบบทูตสวรรค์เนาะทูตสวรรค์6ปีกอะไรอย่างนี้ไง สวยดีนะ skin นี้โอ้ยแรงแรงนางยุ้ยนางยุ้ย นางยุ้ยมาสิมาสิ มาสิหือจะเก่งแค่ไหนเชียว เห็นไหม พอทีมตรงข้ามรู้ว่าเรากด ulti เท่านั้นแหละ <laughs> หลบหนี กลัวความสวยของแม่เล่นงานนะสินะ อย่าเพิ่งเก่งกับศัตรูก่อนนะและต้นเกมอ่ะพยายามเก่งกับ creep ไว้ก่อนแล้วกัน โอ้ยแรงเหลือเกินเลือดฉันหายไปเกินครึ่งแล้วเนี่ย ฉันจะไหวไหมมาช่วยป่าฟาร์มแล้วกัน เลือดหายไปเกินครึ่งแล้วจ้าใจเย็นๆก่อนจ้า And they run the race I made me โอเลนบนบวกเยอะแล้วทีมเรา carry ก็2ตัวอีกเอาสิ ตอนนี้ จะหวังพึ่ง carry ก็ไม่ได้ต้องหวังพึ่งแม่นี่แหละจ้าแม่มาเอง เก่งนักเก่งนักไล่ล่าแม่เข้าไปไล่ล่าบอกโอ้ เกือบตาย <laughs> เกือบจะไม่สวยแล้ว พอได้เวล4แม่ก็ห้าวได้เข้าไปฆ่าในป้อมเลยจ้า เล็ง carry มันไว้ก่อนเลยตัวอื่นนะไม่ต้องเล็ง ฆ่ามันก่อน carry มันบาง combo เดียวก็ตายแล้ว Lauriel เป็นอีกหนึ่งตัวที่เอาไว้แก้ทาง fighter นะเพราะว่าแบบได้เปรียบ fighter ทุกตัวเลยอะ วงเล็บว่าต้องได้ ulti ก่อนนะ <laughs> โอ้อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้โอ้แวนนี่ชอบมากเลยตัวขาตายแบบนี้นะ คือทีมโอ้จะเข้าไปก็ใจเย็นๆก่อน พยายามอย่าเพิ่งห้าวใจเย็นๆค่อยๆดูจังหวะดีๆ Don't be silent เดี๋ยวเคลียร์ creep ก่อนละกันเก่งได้แต่กับ creep อย่างเดียว อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ รอจังหวะ2ให้ย้อนเข้าจังหวะ1ย้อนเข้าไปล่อมาเลยจ้าเดี๋ยวฉันจะตามเข้าไป นี่มาไม่จังหวะ2 spam skill รัวๆกด skill ultimate แล้วก็กด1กด2สลับไปมารัวๆดูจังหวะดีๆพยายามอยู่ในวงไว้อย่าออกจากวง มันจะได้ ใช้ skill รัวๆเมื่อกด ultimate skill ก็คือ skill 1กับ skill 2จะ cooldown เร็วขึ้นใช้รัวๆประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากตอนนี้เล่นง่ายๆ ดูจังหวะดีๆ การเข้าทำจังหวะดีๆ กลับไปเติมเลือดก่อนละกัน ตอนนี้ฆ่าได้3ตัวแล้ว แต่ทีมตรงข้ามฆ่าได้6ตัวแล้วอะ เป็นอีกเท่าหนึ่งของเราเลย ค่อยๆเล่นไป ใจจริงก็อยากลาดทีมตรงข้ามเหลือเกินเอาไม่ใช่ <laughs> ลาดทีมเราเหลือเกิน ลาด buff <laughs> อยากได้ buff ฟ้า ถ้าป่าคนไหนให้ buff ฟ้า Lauriel จะรักเป็นพิเศษ ตามหาป่าที่คอยให้ buff ฟ้ากับ mage รักจะรักเป็นพิเศษเลย ใจเย็นๆ คือพยายามอย่าเพิ่งเข้าเป็นคนแรกนะ ถ้าไม่มั่นใจว่าจะฆ่าได้อย่าเพิ่งเข้า ตอนนี้คือมันกำลังเอา buff ฟ้าอยู่อะ กดแข็งกดแข็ง นางอาญามันหายตัวได้ก็ปล่อยมันรอดไปก่อน โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมามันมามันมา โอ้ยมามามาผู้ชายผู้ชายมาค่ะ ถอยก่อนค่ะ Lauriel ถอยก่อนค่ะ ใจเย็นใจเย็นเห็นความสวยของแม่ Lauriel ก็เลยเดินตามเราสินะ ไม่ต้องหิวเราขนาดนั้น Underestimate me. ใจเย็นๆใจเย็นๆ โปรดใจเย็นๆกับแม่ Lauriel ด้วย ตายตายตายเอาสิ เอาสิเอาสิ พออยู่ในวง Lauriel คือที่สุดแล้วจริงๆ โอ้ยตาย แรงมาก เกิดใหม่แล้วเดี๋ยวจัดการมันคืนตัวไหนที่ฆ่าฉัน ฉันจะจำหน้าแกไว้ นางแวน นางแวน แวนมา โอ้แวนคือของหวานจ้า แวนคือของหวาน โอ้ ตายตายตายเออ มันมีความมั่นใจนางแวนอะมาสิ เดินตามความสวยของแม่มา เออ ulti สิ ulti ไหม เอาสิ โอ้ยหลบได้แม่หลบได้ก็ดี <laughs> ใช้วิธีการจูกลับมาเติมเลือดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ตัวไหนไล่ฉันนางยุ่ยใช่ไหม นางยุ่ยกับอันหยานใช่ไหมสองยอนี่นะฆ่ามันสิ ตายจ้าบอกเลยจ้า อาญาใช่ไหมเมื่อกี้นะรวมหัวกันแกล้งฉันใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 ตามอย่าตามฉันอย่าตามฉัน โอเค กลับมาเติมเลือดแป๊บหนึ่ง รอแม่ก่อนใจเย็นๆจ้ะลูกๆ รู้สึกว่าเติมเลือดบ่อยมากช่วงนี้ อ๋อมีที่บอกว่า Lauriel แบกจัดอยู่แล้วจ้ะแม่ก็คือแม่ แม่มาเพื่อชนะ แม่มาเพื่อแบกทีม อย่าลืมเอาผู้ชายมาสังเวยแม่นะไม่ล้อเล่นจ้า แม่ชอบซูชินะ เอาซูชิมาให้แม่ก็ได้นะ แล้วแม่ก็ชอบแบบ อาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย เออเดี๋ยวเดี๋ยวแวนแวนแวนนางแวนอยู่ไหนนางอาญาใช่ไหม ตายจ้า อาญาก็เท่านั้นแหละจ้ะ อาญาเป็นหนึ่งตัวที่เก่งนะแต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ถ้าคนไหนเล่นไม่ดีนะก็คือไม่ดีเลย <laughs> มันไม่มีตัวยืนค้ำให้ไง mage carry ก็ต้องเช็คพุ่มเองไหมบางที <laughs> แล้วก็ตายเองอย่างนี้ <laughs> อาญาต้องแบบคนเล่นเก่งๆจริงๆอะ ถึงจะมีประโยชน์กับทีมนะ <laughs> แต่ถ้าคนเล่นไม่เป็นก็คือ <laughs> ทีมต้องร้องแหละ ไม่มีคนเช็คพุ่มไม่มีคนแทงให้อ่ะ โอ้บวกกันอีกแล้วเหรอฮะ อย่าให้แม่โมโหนะ นี่ ulti รัวๆจ้ารัวๆ skill ไปไหน ไปไหนจ้าไปตายคู่ตายคู่มามามา ตามแม่มา เอามาสิ โอ้ย มาฟาด จังๆเข้ากระบาลหน้าแม่ เข้าหัวกระบาลแม่ เอาสิ ตัวนี้ใช่ไหมที่ฆ่าแม่น่ะแม่เอาคืน เอาสิ สะบัด เอา นางยุ้ย นางยุ้ยมา ยุ้ยมาใช่ไหม โอ้ย เสียวเลย อ้า ช่วยแม่ ว้าย แม่ติดคือ ซอยแม่แน่ ซอยแม่แน่ โอเค โอ้ย แม่เกือบตายจ้า เมื่อกี้เกือบสวยแล้ว แม่ติดคือซะงั้น อ๋อ เกือบ เกือบ ตาย ตาย <laughs> ตาย ตาย เคลียร์ครีปก่อนจ้า แรงเหลือเกิน เหมือนมองเห็น ศัตรูอยู่ในบัฟฟ้าน่ะ เห็นไหม หลายตัวเลยนะ ฉันรู้นะพวกแกอยู่ในบัฟฟ้า เออ เอาสิ โอ้ย โดนล็อกขาวะ เออ โอ้โห แม่โดนรุมโซม เอ้ย แม่โดนรุมจ้า ตายเลยจ้า โดนจับล็อกแข้งล็อกขา ลำไยแอลลินเหลือเกิน ล็อกแข้งล็อกขาแม่ If you underestimate me go speed เลย เดินเข้าไปฆ่ามาเลยจ้า ค่อยๆเล่นไปจ้า คืออเลนเป็นอีกหนึ่งตัวที่แก้ทาง Lauriel ตัวไหนที่แบบมีล็อกขาอย่างบอนนี่นี่น่าลำไยเหลือเกิน บอนนี่แอเลนอย่างเงี้ย ตัวซีซีหนักๆอย่างอลิสเนี่ย ลำไยเหลือเกิน เห็นไหม ขนาด skill blink ไปยังติดคือเลยจ้า เข้าไปฆ่ามันสิแถวนี้แหละ มันต้องอยู่แถวนี้ โอ้เยอะเหลือเกิน โอ้ทีมเราบวกอีกแล้ว เอาคือเป็นแบบนี้ ลำไยอเลนเหลือเกิน อย่าให้แม่ต้องโมโหนะ นี่ กด skill แช่แข็งตัวเองไว้ ลำไยมาก ตายจ้า ยังไง ห้าวนัก หิวนัก เข้ามาจะฆ่าแม่ในป้อมใหญ่นะจ๊ะ ห้าวไปเป้า อย่าให้แม่ต้องโมโหนะ แม่กริ้วนะ I can't hide the bouquet if you run away so meet me go speedily speedily โอ้ยตายตายอยู่แถวนี้แหละ มันต้องมีแหละ ไม่เห็นเลย กลัวเหลือเกิน เคลียร์ creep ก่อนละกัน อย่าเพิ่งมั่นหน้ามั่นโหนกกับศัตรูนะ มั่นหน้ามั่นโหนกกับ creep แทน เวทป่ามันไว้ก่อนละกัน ช่วงที่เราได้เปรียบก็คือชิงวัตถุดิบ ชิง buff ชิงอะไรศัตรูไว้เลยเพื่อให้เงินเรานำยาวๆ โอ้โห ต้นเกมคือเราคิดว่าเราแพ้แล้วเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้นะ แต่ว่ามันไม่แพ้หรอกจ้ะ เพราะแม่ก็คือแม่ แม่บอกเลยรอบนี้ โอ้ทีมตรงข้ามมาปิดแล้วมาปิดแล้วทำไงทำไง โอ้ทีมเรา carry 3เลยจ้ะ ไม่ใช่ carry 2เพิ่งสังเกตเห็น เก่งนัก เลือก carry มานี่นะตำแหน่งอื่นไม่มีปัญญาเล่นและเล่นแต่ carry แล้วมาสิเอาวิ่งเข้ามาในวิ่งกลับเข้ามาในวงทำไมก่อนจ๊ะอายะอายะคืออะไรจ๊ะ จะหนี Lauriel ได้ไงก่อนอายะนะ ขาสั้นขนาดนั้น มาสิอีกตัวมาสิจะเก่งกับแม่หรือไง มาไล่ค่ะโอ้ยมันจะมาปิดมันจะฉันเห็นเธออยู่ตรงนี้ โอ้ยห้าวเหลือเกินยืนไม่ไหว ยืนไม่ไหวแล้ว รับอะไรไม่โอ้เห็นศัตรูอันตีใส่มาเลยสิเอาสิโอ้ยตายอีกแม่ตาย โอ้ย late game คือไม่ไหวเลย แม่ไม่ไหวเลย แรงเหลือเกิน เข้าไปฆ่ามันสิ มา ไฟนี้ต้องเป็นไฟสุดท้ายของแม่แล้ว พอแล้วเอาจริงแล้ว เอาสิเอาสิกดแข็งนี่เลงนางตัวหลังนางยุ้ยนี่จะหนีไปไหนนางยุ้ยจะหนีไปนะ <laughs> ตายยุ้ยตายยุ้ยตายโอ้ยไฟสุดท้ายละแม่หลบก่อนโอเคโอเคหลบไว้โอ้ยรอดรอดรอดแม่รอดแม่รอดจ้าแม่รอดจ้ากลับแล้วกลับแล้วคนบีไซเลยโอ้ยมันมารู้สึกว่าแม่จะรอดโอ้แม่ต้องสู้โอ้ยโอ้ยคีบโอ้ยคีบก็ตีอ๋อแวนตาย บังอาจมากนะ มา พอแล้วไม่เอาจริงแล้ว ไฟสุดท้ายจริงๆแล้ว มาสิ ตัวไหน ตัวไหนเก่งมาสิ เอานางยุ่ยก่อนเลยเล็งนางยุ่ยก่อนได้ไหมกดแข็ง รอดจะหนู ยุ่ย เอายุ่ยก่อนจ้า ตัวอื่นไม่เอา เอายุ่ยนี่แหละ เออ ตายหมดไหม เอาเข้ามา เอาเข้ามา เออ เข้ามาให้ลุมเหรอจ๊ะ เข้ามาให้ลุมเหรอจ๊ะพี่จ๋า หือ โอ้ แม่ แม่ก็คือแม่บอกเลย ไม่มันตายก็แม่ตายนี่แหละจ้ะตอนนี้ โอ้ แม่ตายไป7ตัวจ้า <laughs> แรงมากเหลือเกิน late game คือแรงจริง ต้นเกมก็ได้เปรียบนะทีมตรงข้ามนะ <laughs> แต่พอมีแม่นี่แหละทำให้ทีมชนะ <laughs> โอ้เบซ่า สิ เอาสิ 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 เป็นยังไง เป็นยังไงเธอ เป็นยังไงพี่จ๋า ชนะได้ยังไงก่อน <laughs> ชนะพ่อแม่แบกนี่เอง <laughs> MVP ก็ต้องเป็นแม่หรือเปล่าเนี่ย Legendary ก็ได้ จริงๆด้วย MVP ก็คือฉันเอง โอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน บ๊ายบายจ้า